สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ รวมถึงสวัสดีแฟนๆช่องสิงห์สนามฟุตบอลด้วยนะครับ ก็เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM 99 นะครับ วันนี้วันศุกร์ 17 มีนาคมนะครับ ก็มาวิเคราะห์มาเล่าข่าวพูดคุยเรื่องราวในประเด็นลูกหนังกันหน่อยนะครับ ข่าวสั้นประเด็นร้อนวันนี้ครับ พอล สโคลส์แนะผีแดง เชื่อแฮร์รี่เคนย้ายทีมยากควรเบนเป้าล่าเลาตาโร่มาร์ติเนซกองหน้าอินเตอร์มิลานแหมล่าสุดนี่ก็แมนยูเป็นข่าวอย่างหนาหูนะครับกับการที่จะดึงกองหน้าคนใหม่นะก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวกับแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าสเปอร์แต่พอล สโคลส์นะครับอดีตกองกลางตำนานของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเชื่อว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยยากที่จะย้ายจากสเปอร์นะแล้วก็มองว่าเป้าหมายอย่างเลาตาโร่มาร์ติเนซเนี่ยเหมาะสมกับแมนยูมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะเข้ากับสไตล์การทำทีมของเอริก เทน ฮากนะครับโดยตอนนี้เนี่ยสโคลส์เชื่อว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นข่าวเป็นกระแสย้ายทีมอีกครั้งนะเพราะว่าสัญญากำลังจะหมดหลังจบซีซั่นนี้กับทีมไก่เดือยทองนะครับแล้วก็เป็นข่าวกับแมนยูแต่สโคลส์เชื่อว่าการเจรจากับแดเนียลเลวีนะประธานสโมสรของสเปอร์เนี่ยทำให้แมนยูน่าจะมีปัญหานะเพราะว่าก็เชื่อว่าแดเนียลเลวีเป็นคนที่เคี่ยวเรื่องการปล่อยนักเตะอยู่แล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยสโคลส์ก็มองว่าขณะที่วิกเตอร์โอซิเมนในอีกหนึ่งตัวเลือกที่เป็นกองหน้าฟอร์มฮอตของนาโปลีเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเชลซีมากกว่านะครับส่วนถ้าทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยสโคลส์บอกว่าเลาตาโร่มาร์ติเนซจะเข้าสไตล์กับเทนฮากนะครับโดยสโคลส์เนี่ยบทสัมภาษณ์เพียวๆเนี่ยบอกว่าเคนน่าจะย้ายจากสเปอร์ยากนะครับรวมถึงจะเจรจากับเดนิเอลเลวีเนี่ยไม่ง่ายนี่คือสิ่งที่สโคลส์บอกกับ BT Sport นะครับส่วนวิกเตอร์เนี่ยซึ่งก็คือวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยสโคลส์บอกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเหมาะกับสไตล์การเล่นของเชลซีมากกว่าแมนยูนะครับโดยสโคลส์บอกเพิ่มว่าผมคิดว่าเลาตาโร่มาร์ติเนซของอินเตอร์มิลานเนี่ยเหมาะกับสไตล์การนำทีมของเอริก เทน ฮากนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมาปรับตัวได้ไม่ยากแล้วก็กระฉูดกับแมนยูแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้คือตำนานระดับสโคลส์ที่ไม่ค่อยพูดแนะนำแบบนี้แฟนผีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประการใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับอ่ะอัปเดตพอประมาณวันนี้เท่านี้นะฮะลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ